หาด่วนรับแลกเหรียญสิบบาทอันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทดูดูดูให้ดีราคาพุ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เท่านะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทครับนี่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทนี่คือเหรียญสิบบาทเจ้าฟ้าสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยครับเป็นเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีเหรียญสิบบาทวาระนี้ฟังให้ดีครับเอามาแลกผมได้เหรียญแบบที่ผมกำลังตามหาอยู่ท้ายคลิปครับแลกผมได้สิบบาทแลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับสวัสดีครับสวัสดีน้องเฟิร์สครับสวัสดีพี่อัจพลครับสวัสดีพี่ธีรพลครับสวัสดีพี่สิริพงษ์ฮะสวัสดีพี่มิตรครับสวัสดีพี่รัชพลครับสวัสดีพี่วิทยาครับสวัสดีพี่เอทิพย์นะครับสวัสดีพี่สุวิทย์ครับมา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 นี่คือเหรียญสิบบาทครับที่ประกาศรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใครมีเหรียญสิบบาทวาระนี้ต้องดูให้ได้ครับมาครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับบ้านใดมีเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามแบบนี้ครับนี่ดูตามมือเลยจ้ะเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับกาน้ำชานะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเป็นชุดนะฮะผมรับหมดเลยใครมีพวกนี้นะครับสามารถนำมารับเงินแสนเงินล้านนะพวกนี้สามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านได้นะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องครับเครื่องเงินเครื่องเงินถมด้วยทองกระเป๋าแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกขันถมทองแบบนี้นะฮะงานเก่างานใหม่อ่าบอกเลยนะครับงานเก่างานใหม่เรารับหมดนะฮะใครมีของพวกนี้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงๆครับใครส่งไลน์มาแล้วเอาอย่างนี้ ขออภัยนะครับใครที่ส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับเอาเป็นรู้กันตามนี้เลยนะใครที่รับกติกานี้ไม่ได้ไม่ต้องส่งมาครับไม่ต้องส่งรูปของท่านมาเพราะอะไรครับรูปเนี่ยมันขึ้นเยอะมากๆวันหนึ่งเนี่ยมัน ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ลายเนี่ยเอาตรงๆนะมันตอบกลับทุกข้อความไม่ไหวเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดตอบกลับทุกข้อความ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น คนเนี่ยตอบกลับแค่คนละสามทีพอครับเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น ข้อความแล้ว ห้าหมื่น นี่ก็แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วครับเอาเป็นว่าใครที่ผมเปิดอ่านแล้วแล้วผมไม่ได้ตอบกลับแสดงว่าของของท่านเนี่ยสันสันนิษฐานไปเลยว่ายังไม่มีราคาหรืออาจจะเป็นของแบบที่ไม่แท้ครับมาครับมาครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับใครบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ไอ ดี นะครับได้ตามหน้าจอเลยเพื่อนๆแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาเราจะไปถึงหน้าบ้านท่านทันทีครับวันนี้นะครับเป็นวันพระใหญ่นะฮะวันวิสาขาบูชานะครับผมก็เพิ่งไปทำบุญมานะวันนี้ก็เลยเข้าช่องสายเลทนิดนึงนะครับก็ยังไงก็ขอให้ผลบุญนะครับถึงพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับให้เฮงๆรวยๆทุกท่านเฮงๆเพียง ไปไปไปเรามาดูนี่ดีกว่าเรามาดูนี่ดีกว่าสวัสดีพี่ณัฐวุฒิครับสวัสดีพี่วิมลฮะสวัสดีพี่ลัคนาครับสวัสดีพี่สุพลครับสวัสดีพี่สุเทพครับสวัสดีพี่สุดใจครับสวัสดีพี่เนตรนภาร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับมีคนถามว่าร้านอยู่ไหนร้านอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่เลยจ้ะใครมีพวกนี้เอามาขายผมได้ใครมีพวกนี้เอามาขายผมได้ครับมาครับมาครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูบ้างวันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มาครับมาครับเมื่อวานก็ซื้อเหรียญห้ามาอันหนึ่งสี่พันห้านี่ นี่เพื่อนๆพี่ๆดูเหรียญห้าบาทผมซื้อนี่สี่พันห้าร้อยบาทนี่ยังมีติดอยู่เลยยังมีราคาติดอยู่เลยครับมาครับมาครับมามานี่คือเหรียญห้าบาทครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ รับซื้อมาในราคาเหรียญละ สี่พันห้าร้อย บาทครับนี่เหรียญห้าบาทนี่ล่องรอยผ่านการใช้งานขูดขีดขูดขัดแบบนี้เป็นอย่างดีพี่จ๋าพี่ๆท่านใดครับเคยใช้เคยมีเคยเห็นเหรียญห้าบาทรบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับมาเรามาเข้าห้องเรียนกันมีมาขายทุกวันครับเหรียญพวกนี้มีมาขายทุกวันสวัสดีพี่ธินกรครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่จ๋าใครเข้ามาขอคนละไลค์ได้ไหมขอคนละไลค์ได้ไหมครับ คนละไลค์ก็พอใจแล้วพี่กาบงามๆพี่ธินกรครับไลค์รัวๆครับกาบงามๆครับสวัสดีพี่ชาวลิตครับพี่ชายอีกหนึ่งท่านครับสวัสดีครับมาใครมีเหรียญห้าบาทกดเก้ามา ขอบคุณพี่มิตรครับขอบคุณพี่มิตรนี่คือเหรียญห้าบาทที่ผมประกาศอยู่ทุกวี่ทุกวันครับว่าใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้เอามาขายผม ใครมีเหรียญห้าบาทแบบนี้ให้เอามาขายผมครับดูนะครับดูให้เป็นปีตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบถ้าท่านมีเหรียญแล้วเป็นปีนี้ครับมีเหรียญห้าบาทแล้วเป็นปีนี้ผมรับซื้อนะครับห้าบาทเนี่ยบอกเพื่อนๆพี่ๆเลยห้าบาทแลกสภาพสวยนะพูดถึงสภาพสวยนะห้าบาทแลก หนึ่งหมื่น บาทครับ ห้าบาทแลก หนึ่งหมื่น บาทครับมาครับรับแต่ปีสี่สิบเท่านั้นนะพี่จ๋าพี่จ๋า รับแต่ปีนี้เท่านั้นใครมีเหรียญห้าบาทดูที่ปีอย่างเดียวถ้าดูแล้วเป็นปีสี่สิบแบบนี้เอามาขายผม สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ capture ครับ capture ครับมีราคาเฉพาะปีนี้ปีเดียวคือปีสี่สิบ capture ครับใคร capture แล้วพิมพ์สี่สิบแล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยครับ พิมพ์สี่ศูนย์แล้วกดไลค์รัวๆมาครับมาของพวกนี้มีจริงและสามารถขายได้จริงครับมาจากมาจากมีอะไรให้เพื่อนๆได้ดูอีกมาครับมาครับนี่ฮะ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมด้วยครับ ไปครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปนี่คือเหรียญเงินครับเดี๋ยวขอแกะก่อนนี่คือเหรียญเงินหน้าเหรียญเขียนหกร้อยบาทใครมีเหรียญเงินหกร้อยบาทวาระนี้ครับผมรับซื้อสภาพสวยๆอันละหมื่นสภาพสวยๆผมรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่น บาทครับนี่คือเหรียญเงินหน้าเหรียญเขียนหกร้อยบาทเพื่อนๆพี่ๆดูนะเดี๋ยวก็จะมีหลายท่านโอ้ยมันมีไม่จริงหรอกไอเหรียญหกร้อยมันจะมีได้ไงนี่นี่นี่เบิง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 แน่เบิงแน่ดูครับนี่เขียนตรงนี้ว่าหกร้อยบาทครับนี่ผู้นำชนบทให้วัฒนาครับนี่ใครมีเหรียญเงินแล้วเป็นหน้าเหรียญหกร้อยแบบนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งเหรียญฟังให้ดีใครมีเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทครับมาแลกเงินสดไปได้เลยมาแลกเงินสดไปได้เลยครับพี่กำพลบอกว่าส่งไปแล้วก็ไม่ตอบถ้าผมไม่ตอบแสดงว่าอะไรครับพี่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 จ๋าพี่พี่ทั้งห้าร้อยท่านครับพี่พี่ช่วยบอกพี่กำพลหน่อยถ้าส่งไลน์มาแล้วแล้วผมไม่ได้ตอบหมายความว่าอย่างไรครับเปิดอ่านและไม่ได้ตอบหมายความว่าอย่างไรเอาเป็น FC ที่เข้าใจผมครับขอที่ FC ที่เข้าใจผมพิมพ์บอกพี่เขาหน่อยว่า ถ้าผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าคืออะไรครับมีความหมายว่าอย่างไรครับเพราะเราคุยกันแล้วไงเราบอกแล้วนะครับว่าเราคุยกันแล้วนะครับนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์ครับนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้าครับใครมีสวยๆแบบนี้ใครมีสวยๆแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละหมื่นครับ ดูลองลื้อลองค้นดูตามกระปุกครับใครมีสวยๆแบบนี้เอามาเอามาครับหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทครับมาครับเฉลยดีกว่าเราจะได้รีบไปครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าครับปีพศอะไรปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบใครที่มีเหรียญเหรียญนี้ใครที่มีเหรียญห้าสิบตังค์แบบนี้ดูให้ดีดูให้เป็นปีนี้เท่านั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีนี้คือปีสามสิบผมรับซื้อครับผมรับซื้อครับในราคาหนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทขอบพระคุณพี่ณัฐวุฒิครับของคุณไม่มีราคาขอบคุณพี่ต้นครับส่งไปแล้วไม่ตอบกลับคือไม่รับครับไม่ตอบกลับก็ไม่มีราคาขอบพระคุณพี่ชัยครับขอบพระคุณพี่สนพี่สุดใจครับของคุณยังไม่มีราคาครับขอบพระคุณพี่สุจิรานวลกำแพงครับส่งไปแล้วอ่านไม่ตอบคือของที่คนส่งมายังไม่มีราคาขอบพระคุณ FC ทุกท่านครับขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้าใจที่เข้าใจกันครับมาครับมาครับดูนะถ้าของของท่านเป็นปีนี้คือปีสามสิบผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนใครมีแบบนี้เอามารับเงินสดได้ครับเอามารับเงินสดได้ครับหนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทห้าสิบตังค์แลกหมื่นห้าสิบตังค์แลกทองคำแท้มีจริงครับห้าสิบตังค์แลกหมื่นห้าสิบตังค์แลกทองคำแท้มีจริงครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่วิมลครับ มาครับมาครับใครที่ดูอยู่นะเวลานี้ดูให้ได้หาแบบนี้มาให้ได้ครับไปครับอันดับต่อไปครับอันดับต่อไปนี่คือเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าครับนี่คือเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเสียนเหรียญนี้ฟังให้ดีเหรียญนี้เป็นเหรียญในตำนานครับเหรียญนี้เป็นเหรียญในตำนานเป็นเหรียญที่พบเจอเหรียญแท้หนึ่งเหรียญพบเจอเหรียญปลอมหนึ่งหนึ่งแสนเหรียญครับหนึ่งแสนเหรียญต่อเหรียญแท้หนึ่งเหรียญครับดูให้ดีดูให้ดีนี่คือเหรียญเงินหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้าช้างสามเสียนครับเป็นเหรียญที่ออกใช้ในยุครัชกาลที่ห้ารอสอหนึ่งสองเจ็ดครับด้านหน้าเป็นเหรียญพระบรมรูปของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าในนักนิยมนักสะสมเขาจะเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญหนวดเขาจะเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญหนวดวันนี้ครับผมมีจุดตายมาบอกเพื่อนๆใครที่พบเจอเหรียญหนวดครับใครที่พบเจอเหรียญหนวดแล้วดูนะฮะ ตรงนี้มันจะมีเส้นระหว่างเฟืองครับระหว่างเฟืองตรงนี้นะฮะของเหรียญหนวดนะครับทุกเหรียญย้ำนะครับทุกเหรียญจะมีเส้นเพื่อนๆเห็นไหมนี่จะมีเส้นที่ร่องตรงกลางใครที่มีเหรียญหนวดนี้ขึ้นมานะครับหยิบเหรียญหนวดนี้ขึ้นมาแล้วพลิกมาที่ด้านข้างครับพลิกมาที่ด้านข้างแล้วด้านข้างเนี่ยในร่องมีเส้นระหว่างร่องเฟืองนะครับมีเส้นแบบนี้แท้เลยระหว่างร่องเฟืองแบบนี้นะครับแท้เลยใครเห็นเส้นบ้างพี่จ๋าพี่ๆตรงนี้ครับใครเห็นเส้นบ้างรบกวนพิมพ์คำว่าเส้นให้ผมหน่อยครับ ใครเห็นเส้นนี้บ้างเส้นเส้นนี้สำคัญมากเส้นเส้นนี้สำคัญมากครับเป็นตัวชี้เก๊แท้เลยนะฮะเพราะของปลอมทำไม่ได้ทำได้ก็ไม่เหมือนครับนี่ฮะเห็นไหมฮะระหว่างร่องเฟืองใครเห็นเส้นเล็กๆเส้นนี้รบกวนครับรบกวนกดพิมพ์คำว่าเส้นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูไม่รู้ว่าผมจะซูมได้หรือเปล่านะ มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ มีใครเห็นเส้นบ้างครับนี่ชัดไหม อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดนะครับนี่มีใครเห็นเส้นไหมครับใครเห็นเส้นแล้วพิมพ์คำว่าเส้นหน่อยครับ ใครเห็นเส้นแล้วพิมพ์คำว่าเส้นให้ผมหน่อยครับ มาใครเห็นเส้นแล้วพิมพ์คำว่าเส้นให้ผมหน่อย เห็นไหมครับระหว่างร่องเฟืองของทุกเฟือง ระหว่างร่องเฟืองของทุกเฟืองจะมีเส้นเล็กๆเห็นไหมครับอันนี้ทำไม่ได้อันนี้บอกเลยนะครับยังทำไม่ได้นะฮะนี่นี่นี่เห็นไหม อ่านี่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 แบบนี้ชัดเป๊ะเลย นี่นะครับดูนะครับระหว่างร่องทุกร่องนะครับจะมีเส้นแบบนี้นะฮะจะมีเส้นแบบนี้นะครับดูและสังเกตดูและสังเกตครับถ้ามีเส้นแบบนี้แท้เลยถ้ามีเส้นแบบนี้อยู่ในร่องเฟืองจำให้ดีครับแท้เลยนี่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 อ่ะเดี๋ยวให้ดูเพราะ อยากให้ทุกท่านได้ของแท้ไว้ใช้ครับอยากให้ทุกท่านเจอของแท้เห็นไหม เห็นไหมระหว่างร่องเฟืองครับระหว่างร่องเฟืองทุกท่านจะเห็นเส้นเล็กๆขีดผ่ามาแบบนี้ใครที่พบเจอเหรียญเงินรอห้าช้างสามเสียนแล้วมีเส้นแบบนี้ครับแล้วมีเส้นขีดผ่าแบบนี้ แท้ไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแท้ไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจส่งรูปมาสอบถามผมได้ครับนี่นี่วันนี้มีอะไรมาให้ดูนี่คือพระเครื่องครับมีพระเครื่องครับเพื่อนๆนี่คือเหรียญหลวงพ่อโสธรครับเหรียญหลวงพ่อโสธรหรือว่าเหรียญอาร์มลงยาหลวงพ่อโสธรครับใครมีพระแบบนี้สภาพสวยๆแบบนี้ผมรับเช่านะครับผมรับเช่านะเหรียญหนึ่งถ้าสภาพสวยเหรียญหนึ่งเป็นหมื่นนะครับเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นนะใครมีพระเครื่องนะครับแบบนี้นะครับยินดีรับเช่านี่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 เม็ดแตงนี่คือเม็ดแตงหลวงปู่ทวดครับนี่คือเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ใครที่มีพระเครื่องนะครับเม็ดแตงแบบนี้ผมมีเก็บสะสมไว้ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ เม็ดนะครับตอนนี้นะฮะมีเพื่อนๆพี่ๆนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยทุกวันต้องบอกเลยนะครับว่าทุกวันนะฮะนำเม็ดแตงหลวงปู่ทวดแบบนี้มาแบ่งนะครับแท้บ้างเก๊บ้างผมดูนะครับผมดูผมชอบผมซื้อเลยผมดูผมชอบผมเช่าเลยครับเช่าทุกท่านเลยใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชานะนี่นี่นี่อันดับต่อไปนี่คือเหรียญหลวงพ่อรวยครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับนี่หลวงพ่อสำรวยวัดตะโกเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกครับสภาพสวยๆผมรับซื้ออันนึงเกิน ห้าหมื่น นะรับซื้อเหรียญหนึ่งเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับใครมีนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับลองแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเข้ามาได้ครับนี่อันนี้ที่ระลึกงานฉลองสมณศักดิ์สิบแปดเมษายนสองห้าหนึ่งสามหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ นี่จ้ะพี่จ๋ามาครับมาครับใครมีพระเครื่องเอามานี่นี่ดีกว่าพี่จ๋าผมแจกแบงค์หนึ่งใบผมแจกแบงค์หนึ่งใบครับเดี๋ยวผมหาก่อนมา อี พี นี้หาของมาเล่นนี่ใครใครตอบว่าพระองค์ต่อไปชื่อว่าอะไรทายถูกผมมีธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบไม่มีดราม่านะครับอ่าบอกก่อนนะ ไม่มีดราม่านะครับใบนี้แจกเลยมานี่พี่จ๋าดูนี่คือพระหลวงพ่ออะไรครับขอท่านแรกที่ตอบถูกนะเครื่องผมขอท่านแรกที่ตอบถูกนะเครื่องผมครับนี่คือพระหลวงพ่ออะไรครับ นี่เมื่อวานผมเช่าพี่ท่านหนึ่งมานะครับองค์หนึ่งเนี่ยหลายๆพันองค์หนึ่งห้าพันบาทพี่บอกน้องหน่อยว่านี่คือหลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไรครับหลวงพ่อหาย หายไปเลยครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้ผมยังรับเช่าเลยแบบนี้ผมยังรับเช่าเลยครับใครมีใครรู้ว่าหลวงพ่ออะไรบอกหน่อยใครรู้ว่าหลวงพ่ออะไรช่วยพิมพ์มาบอกหน่อยครับผมแจกธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบครับผมแจกธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบครับ นี่นี่พี่จ๋าดูดูสิดูสิดูสิเหลือแค่นี้ไอ้แบงค์ยังเช่าเลยเหลือแค่นี้ไอ้แบงค์ยังเช่าเลยครับพิมพ์มาครับหลวงพ่ออะไรครับแจกธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบครับแจกธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบครับหนึ่งบาทใบนี้หนึ่งใบนะไม่มีดราม่านะครับใช้เครื่องผมเป็นหลักนะใช้เครื่องผมเป็นหลักนะครับนี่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 มาสิมาสิหลวงพ่ออะไรอ่ะพี่ดูก่อนพี่พี่จ๋าดูก่อนผมซื้อเพราะผมชอบผมซื้อเพราะผมอนุรักษ์ครับนี่เนื้อแบบนี้นี่หยิบขึ้นมามันแท้เลยพี่จ๋า ไม่โกหกซื้อไว้ดูซื้อไว้ซ้อมครับซื้อไว้ดูซื้อไว้ซ้อมครับนี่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 ให้พี่ๆได้ดูผมก็ไม่เก่งเรื่องซูมนะผมก็ไม่เก่งเรื่องซูมนะครับนี่มา หลวงพ่ออะไรบอกหน่อยอ่ะนี่ดูเนื้อแบบนี้ครับดูเนื้อแบบนี้หลวงพ่ออะไรครับบอกหน่อยครับนี่เห็นไหมแบบนี้ถึงแม้จะเป็นพระที่ไม่เห็นอะไรแล้วแบบนี้นะครับถึงแม้จะเป็นพระที่ไม่เห็นอะไรแล้วเพื่อนพี่ดูพี่ๆดูไม่เห็นอะไรแล้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับแบบนี้ผมยังรับเช่านะองค์หนึ่งประมาณ ห้าพัน บาทครับมาครับเฉลยเฉลยครับนี่คือพระของหลวงพ่อปานครับผมพิมพ์เลขเก้าไว้อ่ะเรามาดูพร้อมๆกัน เรามาดูพร้อมๆกันครับมีใครพิมพ์ มาบ้างผมพิมพ์เลขเก้าขั้นไว้ครับดูนะครับดูนะครับ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเฉลยนะครับพระองค์นี้นะฮะเป็นพระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี่คุดล่องหนนะฮะอันนี้หายากมากนะครับหายากกว่าสวยๆนี่ผมพิมพ์เก้าเก้าเก้าไว้เห็นไหมมาคนต่อไปครับใครที่ตอบหลวงพ่อปานมาผมแจกธนบัตรหนึ่งบาทครับผมแจกธนบัตรหนึ่งบาททันทีครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันสวัสดีพี่เลิศรักครับ นี่มาเรามานี่เจอแล้วพี่สวัสดีพี่จินตนาครับพี่จินตนาแก้ววิจิตรครับไม่มีดราม่าครับพี่จินตนาแก้ววิจิตรรบกวนทัก inbox ครับอยู่ไหมครับรบกวนทัก inbox ครับพี่จินตนาครับพี่ได้รับธนบัตรหนึ่งบาทหนึ่งใบครับนี่ครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคทุกท่านดูใครมีพระเครื่องแบบนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมดินแบบนี้ดินแบบนี้แต่ไม่มีอะไรเลยไม่เหลืออะไรเลยผมยังรับเช่าองค์หนึ่งสี่ห้าพันเลยนะยังรับเช่าองค์หนึ่งสี่ห้าพันเลยนะครับใครมีพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านนี่รับพระเครื่องรับทุกอย่างเลยพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับยินดีรับหมดเลยนี่นี่นี่อันนี้เป็นพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับมาทีเป็นแพ็คๆแบบนี้มาทีเป็นแพ็คๆแบบนี้ยินดีรับซื้อนะครับยินดีรับเช่าพระเครื่องพระทองคำนะครับเหรียญทองคำนะครับใครมีนะฮะสามารถนำมาแลกเงินล้านได้เลยครับนำมาแลกเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยครับนี่อันนี้เป็นเหรียญอาจารย์มั่นครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับรับซื้อรับเช่าหมดเลยรับซื้อรับเช่าหมดเลยสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านรบกวนพี่จินตนาทัก inbox หน่อยครับเดี๋ยวเลิกไลฟ์เดี๋ยวจะให้แอดมินทักไปครับนี่เห็นไหมนี่เศษดินแค่ดินก้อนเดียวฉันเคี่ยวฉันปั้นนี่เห็นไหมครับไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้ยังขายได้เลยใครมีพระเครื่องนะครับสามารถเปลี่ยนมาเป็นเงินล้านได้นะมาจ้ามาจ้า เข้าห้องเรียนกันดีกว่าเข้าห้องเรียนกันดีกว่าครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทที่ระลึกสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยครับใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้เหรียญรุ่นนี้ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายๆล้านเหรียญครับ เป็นจำนวนหลายๆล้านเหรียญครับเหรียญรุ่นนี้ผลิตขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์อยู่ตรงกลางเหรียญครับนี่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยถ้าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหกร้อยบาทแล้วเป็นแบบขัดเงา ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญ สามแสน บาทหนึ่งเหรียญประกาศรับซื้อครับ สามแสน บาทใครมีนะครับเหรียญแบบนี้ยินดีรับซื้อแต่ครับแต่วันนี้ แต่ครับแต่วันนี้ผมมีเหรียญสิบบาทที่ผมประกาศรับซื้ออันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยแบบขัดเงาครับแบบขัดเงาฟังให้ดีใครมีเหรียญสิบบาทแบบนี้ผมรับซื้อ ผมรับซื้อครับนี่ฮะดูนะครับดูให้เป็นเหรียญแบบขัดเงานี่คือเหรียญแบบขัดเงากับเหรียญแบบธรรมดาครับสองเหรียญไม่เหมือนกันดูนะอันนี้ขัดเงาอันนี้ธรรมดาถ้าแบบธรรมดาอันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบขัดเงาเหรียญละ หมื่นห้าพัน ครับเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพี่จ๋า capture ไว้ดูนะ capture ไว้ดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือด้านหน้าครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเก้าให้ผมเลยครับ ใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันครับมาครับดูทีละด้านครับดูทีละด้านสวัสดีพี่สังกุยลีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพี่จ๋าคนละไลค์นะใครเข้ามาเนี่ยคนละไลค์นะถือว่าเป็นค่าครูครับใคร capture แล้วกดเก้าให้ผมเลยครับ มาโรงเรียนเข้าโรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูใจดีทุกคน มาครับขอบพระคุณครับพี่มิตรกดมาแล้วครับท่านแรกเหมือนเคยครับไปครับอันนี้ครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหลังจากราคาสิบบาทจากราคาสิบบาทครับเพื่อนๆพี่ๆจ๋าจากราคาสิบบาทมันแปรเปลี่ยนมันผันเปลี่ยนครับ มันแปรเปลี่ยนแล้วมันก็ผันเปลี่ยนครับจากราคาสิบบาทเป็นอันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับหรือ หนึ่งพันห้าร้อย เท่าของราคาหน้าเหรียญดูให้ดีสวัสดีพี่ชายครับพี่สุรศักดิ์พิโรจน์ครับดูนะเหรียญขัดเงาเป็นแบบนี้อย่านำไปเปิดตลับแบบนี้และอย่านำไปจับอย่านำไปเช็ดอย่านำไปล้างโดยเด็ดขาดนะครับดูนะครับเหรียญรุ่นนี้จะเขียนว่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จเจ้าฟ้านักวิจัยนะครับนี่แบบนี้ถ้ามีแบบนี้นะครับเหรียญทางด้านขวามือสิบบาทแลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับซ้ายมือสิบบาทแลกหนึ่งร้อยบาทครับ capture ครับ capture ครับใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ มาจ้ะมาจ้ะนี่ใครมีแบบนี้เอามาแลกเงินสดเอามาแลกเงินสดครับมายินดีรับซื้อมาฝากเหรียญต่างประเทศอีกหนึ่งอย่างครับนี่คือเหรียญต่างประเทศครับนี่คือเหรียญจีนเหรียญที่อยู่ในยุคล่าอาณานิคมครับใครมีเหรียญแบบนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆเลยผมรับซื้อครับราคาตั้งแต่เหรียญละ สามพัน ถึงเหรียญละ ห้าแสน บาทเหรียญละ สามพัน ถึงเหรียญละ ห้าแสน บาทใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผม ใครมีเหรียญพวกนี้เอามาขายผมได้ครับนี่คือเหรียญจีนครับในอยู่ในยุคโบราณฮะแลกเงินแสนแลกเงินล้านได้ครับแลกเงินแสนแลกเงินล้านได้ครับนี่อย่าลืมจ้ะพี่จ๋า capture ไว้ดูสิบบาทแลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญสิบบาทที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้เพราะได้มีพี่ท่านหนึ่งนำเหรียญรุ่นนี้มาขายสิบบาทแลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเพื่อนๆพี่ๆอย่าหลงทางไปขายแบบผิดราคานะเพราะจะทำให้เหรียญพวกนี้นะครับโดนราคาแบบกดราคาแบบถูกมากๆนะบางร้านซื้อสามร้อย ห้าร้อยนะเหรียญสิบบาทเหรียญนี้ครับแต่ผมซื้อตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมากมันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆพี่ๆทั้งเจ็ดร้อยสามสิบท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียาร้านเปิดทุกวันนะครับ